น้องติวเตอร์ครับ สวัสดีก่อนเร็ว ทำอะไรดีวันนี้ ทำอะไรดีเอ่ย ทำไมนั่งนิ่งเลย น้องติวเตอร์ทำอะไรอยู่ครับ มองอะไร ยิ้มหน่อย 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 ซ่อมเครื่องปริ้นเหรอ ซ่อมเครื่องปริ้นอยู่เหรอ หม่าม่าจะปริ้นออกมาแล้วนะ ซ่อมเครื่องปริ้นเหรอลูก อุ๊ย อย่าไปตีมัน นั่นซ่อมเหรอ หรือว่ามันจะพังเสียก่อน ยิ้มหน่อยเดียว งอนอะไรเอ่ย ยิ้มหน่อย ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วก่อน
มาม่าไม่มี